สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอนาฬิกาอัจฉริยะระบบ GPS Garmin x Rabbit แตะง่ายจ่ายสะดวก มาพร้อมฟีเจอร์โดนๆ และฟังก์ชันสุดเจ๋งที่สามารถใช้จ่ายแทนบัตร Rabbit ทั้งขึ้นรถไฟฟ้า BTS รถด่วนพิเศษ BRT และซื้อของได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องพกบัตรให้ยุ่งยาก วิธีใช้งานสามารถทำตามได้เลยนะคะ ก่อนอื่นต้องโหลดแอป Garmin Connect และแอป My Rabbit ในโทรศัพท์มือถือไว้ เมื่อเปิดเครื่องแล้วให้ทำการเชื่อมต่อ Garmin กับโทรศัพท์มือถือของเราก่อน จากนั้นกดเข้าไปที่แอป My Rabbit ทำการเข้าสู่ระบบหรือสร้างบัญชีกันก่อนเลย เริ่มจากกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมล ตั้งรหัสพิน 6 หลักเพื่อความปลอดภัย แล้วใส่รหัสผ่านอีกครั้งนะคะ จากนั้นจะมี SMS รหัส OTP ส่งมาที่เบอร์มือถือของเรา ก็ทำการกรอกลงไปเลยค่ะ อ่านหนังสือให้ความยินยอมในการสร้างบัญชี กดยอมรับและกดคำว่าถัดไปเลยนะคะ ทีนี้ก็กดเข้าไปทำการยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานเต็มรูปแบบค่ะ แตะ Garmin ที่หลังโทรศัพท์มือถือค้างไว้ รอจนกว่าจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะ จากนั้นก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนของเราด้วยนะคะ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยค่ะ แล้วระบบก็จะให้สแกนใบหน้า สุดท้ายใช้ Garmin แตะที่หลังโทรศัพท์มือถืออีกครั้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS ซื้อของกับร้านค้าที่รับบัตรแรบบิทรวมถึงฟีเจอร์ติดตามสุขภาพแบบ 24 ชั่วโมง และฟีเจอร์สำหรับการออกกำลังกาย นอกจากนี้ยังสามารถจัดเก็บเพลงโปรดได้ถึง 650 เพลง แถมยังสามารถ sync กับบัตรเครดิต จ่ายเงินแบบไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์อีกด้วย แบบนี้ก็เหมือนพก buddy คู่ใจไปด้วยทุกที่เลย เรียกได้ว่าเป็น GPS Smart Watch ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตสุด active ให้สะดวกสบายกว่าที่เคยเลยล่ะค่ะ ส่วนวิธีเติมเงินก็ง่ายมากเลยค่ะ เติมเงินได้หลายวิธี สามารถเติมเงินที่ช่องจำหน่ายตั๋วโดยสารบนสถานีรถไฟฟ้า BTS ได้ด้วยนะคะ ใช้แทนบัตร Rabbit ได้เลย โดยเติมเงินขั้นต่ำได้ที่ 100 บาทค่ะ หรือจะใช้วิธีที่สะดวกกว่านั้นก็คือ การเติมเงินผ่านแอป My Rabbit นั่นเอง กดเข้าไปที่แอป My Rabbit ในโทรศัพท์มือถือ แล้วเลือกคำว่าเติมเงิน แตะ Garmin ที่หลังโทรศัพท์มือถือค้างไว้ จนกว่าจะขึ้นคำว่าสำเร็จ เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม และช่องทางการชำระเงินค่ะ ระบบก็จะพาเข้าสู่วิธีการชำระเงินตามนี้เลย จากนั้นแตะ Garmin ที่หลังโทรศัพท์มือถืออีกรอบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แตะง่ายจ่ายสะดวกแบบนี้ขอบอกเลยว่าของมันต้องมี